หนุ่มลูกทุ่งกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ก็ช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะ หลายคนก็ไปปลูกไม้ด่างเนาะ
อืมอืม
ใช่
ธุรกิจของเขาเราก็เลยจะไปอัปเดตกันค่ะว่าเนี่ยมันคลายล็อกกันแล้ว ตอนนี้ยังปลูกอยู่หรือเปล่า
อืม
อืม
เจริญงอกงามทำกำไรกันบ้างไหมค่ะ ไปดูคนแรกเลยค่ะพ่อกุ้งสุทธิราชของเรานี
ค่ะ
อย่างที่ทราบนะคะ แกทำเป็นแบบเพจเลยนะ KS Garden ค่ะ
อืม
คือแกเริ่มจากแบบช่วงโควิดก็ว่างงานเนี่ยแหละค่ะ ไปเดินตลาดต้นไม้เห็นปุ๊บอุ้ยชอบ ก็เลยเริ่มปลูกจากต้นไม้ใบเขียวทั่วไปนะคะ
อา
มาเป็นมอนสเตล่าคือมอนสเตล่ามันจะมีความเป็นด่างอะเนาะมัน
อ
อ่า
จะราคาเยอะอยู่นิด
า
ราคาแพง
นึงค่ะ แล้วพักว่างๆนะคะ ก็แบบไลฟ์สดผ่านเพจ KS Garden เนี่ยแหละค่ะ มีแจกบ้างขายบ้างร้องรำทำเพลงคลายความเหงาไปนะคุณผู้ชมช่วงนั้น
จ้าจ้า
คือแม้ตอนนี้นะคะ พี่กุ้งแกจะกลับมาทำงานร้องเพลงลิกงลิเกแล้วไม่ทิ้งอาชีพนี้นะคะ
อืม
ก็เป็นพ่อค้าต้นไม้บอกเลยคุณผู้ชมรายได้ไม่เบาจริง
จ้า
ๆ ค่ะมาต่ออีกคนหนึ่งพี่ไผ่พงศธร
อา
โอ้ยเป็นไงบ้างพี่
เราเคยวิดีโอคอลหาเขาไง โอ้โห คุณผู้ชม
อืม
บ้านพี่ไผ่ตอนนี้นะคะปลูกแบบไม้ด่างเยอะมากนะคะ แล้วพี่ไผ่ของเราไม่ได้มาเล่นๆค่ะ
จ้ะ
เน้นไปที่กล้วยด่างค่ะ ซึ่งในตลาดเนี่ยมันราคางามมากนะคุณผู้ชมราคาปังๆเนี่ยเขาบอกว่าที่มันแบบด่างจริง ๆ ปังจริงๆเนี่ย3-4 ล้านเลยนะคะ
โอ้โห
โดยพี่ไผ่เปิดใจนะคะว่าได้สั่งซื้อกล้วยด่างแดงอินโด
อืม
ซึ่งเป็นพันธุ์กล้วยราคาดีเนี่ยเพื่อมาขยายพันธุ์จำหน่ายต่อค่ะ ผ่านมา 2-3 เดือนคุณผู้ชม ถึงตอนนี้มาร้องเพลงแล้วนะคะ
อืม
จ้ะ
ทำกำไรอยู่เด้อนะคะ
เอ อ
ก็บอกว่าขอรับจ็อบนะคะ เป็นพ่อค้ากล้วยด่างอีกคนไปละกันค่ะ
อา
ปิดท้ายน้องใหม่แซกจุมแพ
ค่ะ
แต่แซกก็ช่วงนั้นแกได้ข่าวไงอุ้ยคนปลูกแล้วมันรวยกันจังเลย
เออไปซื้อมาบ้างไปซื้อมา
แกก็ไป ซื้อมาคุณผู้ชมเริ่มเสาะหาพงหาพันธุ์เพาะ
เออ
เนี่ยนะที่จะขาย
ขยายไม้ ใช่แบบเต็มไปหมดเลยคุณผู้ชมอ่ะผ่านมา3 เดือนอัปเดตล่าสุดเป็นยังไงแซกจุมแพจะรวยหรือเปล่าน้องเราจะรวยไหมอ่ะไปฟังหน่อยค่ะ
ทำไมมันเหลืองอย่างงั้น
ก็คือแบบเห็นเขาปลูกเขาเพาะเฮ้ยมันสวยดีว่ะ เราซื้อมาปลูกมาเพาะดูไหมว่าอาจจะอนาคตอาจจะขายได้คือซื้อมา 40-50 เมตรครับผม เพาะเกิดทุกต้น แต่ไม่มีต้นด่าง
มันยังไม่ดังตามใจเรา
ใช่ครับคือ ก็เอะใจนะทำหรือว่ามันยังไม่ด่างวะเริ่มใหญ่ขึ้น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 ก็เลยว่าไม่น่าจะด่างแล้วแหละถ้ามันด่างน่าจะด่างตั้งนานแล้ว
เอ็นดู
โอ
คือก็อยากท้ำแต่ปลูกไปปลูกมามันไม่ด่างอ่ะ
แล้วมันออกเหลืองออกน้ำตาลนี่คือมันเป็นลวดลายใหม่เหรอพี่แจ๊ค
อุ้ยทำไงอ่ะ มันไหม้จ้า มันไหม้จะตายจ้า
เอ็นดูแต่ใจสุดมันไม่เป็นไรนะคะ
เออ
ก็ตั้งใจทำต่อไปนะคะพี่ให้กำลังใจแซกนะคะ เพราะว่ากำลังสร้างบ้านอยู่
อืม
ใช่เขาอาจจะเหมาะกับงานในวงการบันเทิงมากกว่าก็ได้ใช่ไหมเอออะ
โอ้อะ สู้ๆจริง เอ็นดูพ่อค้า